ตำแหน่งที่เรียกว่าซึ่งรับรายได้เนี่ย 66,000 บาทต่อเดือนสูงสุดเมื่อเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เดือนนี้สิเนาะนั่นแหละสับสนวันเพราะว่าโควิดเนี่ยก็ลืมวันเวลาเลยเนาะโอเคนะครับเราก็มารู้จักกันก่อนนะครับซื้อเก่งๆรับราชการเป็นเจ้าคนนายคนเราถูกปลูกฝังแบบนั้นมันก็เลยฝังอยู่ในหัวเราตลอดก็ตัดสินใจนะครับรับราชการเราก็ทำงานตั้งใจมุ่งมั่นทำงานนะครับเขาเรียกว่า มี อยากก้าวหน้าในที่การงานก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับก็สายงานของผมก็คือสายงานสืบสวนนะครับในเรื่องของการจับกุมอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ให้ดูรูป แยกออกไหมครับ เขาเรียกว่า แยกออกไหมระหว่างเอ๊ะคนไหนโจรคนไหนตำรวจวะ <laughs> อาจจะแยกแยะไม่ออกนะครับเป็นผู้ร้ายนะครับซึ่งเมื่อก่อนหน้าตาแบบนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนคือถ้าเจอหน้าผมก็คงไม่อยากจะชวนมาทำธุรกิจนี้หรอกนะครับแต่เราก็แบบหน้าตาไม่น่าที่จะ ทำธุรกิจ แนวนี้ได้นะครับ ผมเองนะครับรับราชการมานาน เราก็มีความฝันใช่ไหมครับมีความฝันมีเป้าหมาย คือการรับราชการเป็นอาชีพที่มั่นคงเราเชื่อว่ามันดีอยู่แล้วแหละอาชีพที่มั่นคงคือมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ตอบโจทย์หลายๆอย่างให้กับเราแต่ มันไม่สามารถให้ความฝันที่เราอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราฝันอยากมีบ้านแบบนี้อยากขับรถแบบนั้น อยากใช้ชีวิตแบบนี้ อยากมีไลฟ์สไตล์แบบ นอนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ เวลาไปซื้อของอ่ะใน ห้างในโทรศัพท์อ่ะผมจำได้นะตอนผมเป็นตำรวจใหม่ๆคือ เราไปแล้วเราผ่อนบัตร บัตรอะไรบัตรผ่อนนะครับ12งวดเราเห็นคนอื่นซื้อเอ๊ะ ทำไมเขาซื้อเงินสดวะ เฮ้ยเราอยากมีชีวิตแบบนั้นบ้างอ่ะ แบบควักเงินออกมาแล้วก็จ่ายได้เลยอ่ะ เราเห็นบางคนไม่ต้องทำงานครับนอนอยู่บ้านเฉยๆแต่เขามีชีวิตที่ดีมากเลยอ่ะเราอยากได้แบบนั้นบ้างอ่ะ แต่เราก็รู้ครับว่าการที่เราจะมีชีวิตแบบนั้นได้คือเราต้องมีรายได้ที่มากพอ เราถึงจะสามารถที่จะ ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการได้นะครับ ผมคนหนึ่งเมื่อเราคิดได้แบบนั้น ก็ หางานทำครับหางานเพิ่มพิเศษนอกจากรับราชการแล้วก็ทำงานพิเศษมาตลอดนะครับตั้งแต่เขาเรียกว่า เฝ้า แบงค์วันละ200บาทน้อยมากวันละ200บาทขยับมาเฝ้าเซเว่นครับรายได้ดีหน่อยให้300บาท เปลี่ยนงานแบบนี้ครับ หนักไม่กลัวครับขอให้มันได้เงินเยอะขึ้น จนกระทั่งผมไปทำงานกับเสริมพิเศษกับบริษัทเอกชนครับมีรายได้วันละประมาณ 3,000 บาทเยอะมาก แต่ ผมต้องทำงานถึง20ชั่วโมงไม่กลัวครับการทำงานเยอะขอให้เรามีผลลัพธ์ให้มีรายได้แบบนั้นเพราะเราคิดว่าถ้าเรามีรายได้แบบนี้ชีวิตพ่อชีวิตแม่ชีวิตครอบครัวเราชีวิตคนที่เรารักคือสบายแน่นอน แต่เราทำไปทำมา ทำวันละ20ชั่วโมงเราทำได้ทุกวันไหมครับมันไม่มีทางได้หรอกครับสุขภาพเราแย่ลงแย่ลง ก็มองอยู่ตลอดครับว่าเราจะไปทำอะไรดีถึงสามารถที่จะแบบ มีรายได้เยอะๆแต่ว่า คือ สุขภาพเรายังดีแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอ่ะ ตอนนั้นผมทำงานทุกวันไม่มีเวลาแม้กระทั่งแบบ กลับบ้านเราเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่มีเวลาแม้กระทั่งกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ คือห่วงเงิน 3,000 อ่ะถ้าไปปุ๊บเราก็ไม่ได้ 3,000 แบบนี้ มันได้ตังค์แต่เวลาเราไม่ได้อะไรเลยผมก็มองตลอดว่าเราจะทำอะไรนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ รุ่นน้องเนี่ยมาแนะนำธุรกิจที่ชื่อว่า Success More ให้ผมรู้จักเขาไม่ได้ชวนผมโดยตรงนะครับเพราะว่าเขารู้ว่า ชวนผมแล้วคือผมไม่เอาแน่นอน คือที่ไม่เอาเพราะว่า ผมเคยเห็นญาติพี่น้องผมครับทำธุรกิจเครือข่ายเนาะไม่ใช่ Success More นะครับเป็นเครือข่ายอื่น เราเห็นทำแล้วก็เสียเงินเสียทองแบบ ไม่เคยเห็นใครประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเลยเราจึงรู้สึกว่าธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจของการหลอกลวง ไม่มีทางที่จะได้เงินจริงหรอกคิดอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับแล้วก็แอนตี้มากๆนะครับ รุ่นน้องคนนั้นเขาก็ไปชวนคนในบริษัทที่ผมทำงานพิเศษนะครับ เขาชวน1คนผมก็ไปบัฟบอกเขาเลยบอกพี่อย่าไปทำนะ เนี่ยถ้าพี่ทำนะเสียเงินเสียทอง บอกไม่ได้ตังค์หรอก เขาไปชวนคนอื่นผมก็ไปพูดอีกครับสินค้ามันไม่ดีหรอกมันหลอกลวงทั้งนั้นแหละพวกนี้ เขาไปชวนคนในบริษัทนะครับรุ่นน้องผมเนี่ยชวนคนในบริษัท20คนไม่มีใครสมัครสักคนเลยเพราะผมไปบัฟไว้หมดเลย และเขาก็กลับมาชวนผม เขาชวนผมก็ถึงขั้นแบบปฏิเสธนิ่มๆปฏิเสธดีๆ จนกระทั่งปฏิเสธคำไม่สุภาพอะครับ ไอ้ ขอโทษนะเขาพูดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงอย่ามาชวนกูถ้ามึงชวนกูอีกมึง ไม่ต้องมาคุยกันเลยถึงขั้นนี้ครับ ชวนผมถึง9ครั้ง เขาใช้ความพยายามอย่างสูงมากนะครับ ผมเลย วันนี้คือเราจะคิดว่าไม่โชคดีมากเลยที่ upline เราคนที่เราชวนอ่ะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นความพยายามถ้า upline เราแบบเป็นคนเหยาะๆแยะๆชวนแค่2ครั้งเราปฏิเสธแล้วมันไม่ชวนเราวันนี้เราก็ไม่ได้ 66,000 จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณเขาครับนะครับคุณแมวนะครับเป็นคนชวนนะครับ9ครั้งเนี่ยคือผมตั้งใจว่าถ้ามึงกล้าชวนกูถึง9ครั้งนะให้กูจะไปให้ดูกูจะไปดับฝันมึงที่บริษัทเลย ไม่ได้คิดจะมาทำธุรกิจนะครับ แต่พอมาบริษัทแล้วครับ เรามาเจอกับน้องเล็กกัญญารัตน์ตอนนั้นเขามีรายได้ 600,000 บาทต่อเดือน เราได้ฟังเรื่องราวของเขาแล้วครับแบบ เชื่อไหม เด็กจบป.6 ทำ Success More 3 ปีมีรายได้เดือนละ 600,000 ไม่เชื่อหรอกครับ ใครเชื่อก็บ้าแล้วคือผมไม่เชื่อแต่ไม่เชื่อแต่เราเอกใจครับว่า เฮ้ย คือคิดในใจนะ มันจบป.6 ทำที่นี่3 ปีแล้วเดือนละ 600,000 เลยเหรอ กูจบป.โท รับราชการมา20 ปีเงินเดือน 30,000 กว่าบาท เราคุยถ้ามันได้แบบนี้มัน แต่ก็รู้สึกแบบยังกังวลอยู่ว่ามันใช่จริงหรือวะอะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่าผมก็ทำการตรวจสอบเนาะด้วย เป็นคนที่ชอบแบบ สอบหาเรื่องละไอสอบหาความจริงอะไรครับตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างของ Success More ทุกอย่างขาวสะอาดโปร่งใสหมดเลยครับไปดูเช็คแม้กระทั่งที่กระทรวงพาณิชย์อะไรเงี้ยครับคุณหมอเป็นแพทย์พสวจริงไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องหมดอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเป็นบริษัทที่ถูกต้องก็ แล้ว ถ้ามันได้แบบนี้มันก็น่าสนใจก็ตัดสินใจทำครับตัดสินใจทำก็ด้วยอารมณ์ตอนนั้นนะครับก็ทำให้สามารถขึ้นตำแหน่งบรอนซ์ได้ตั้งแต่เดือนแรกเลย นะครับคือรับ10,000 บาทโอ้ผมเชื่อสุดติ่งเลยด้วยความที่เรามาเดือนแรกแล้วเราได้10,000อะครับเฮ้ยแม่งง่ายอ่ะก็แค่ชวนคนชวนคนเราไม่ต้องทำอะไรคือไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรมากมายเลย ผมแช่บอนอยู่เกือบปีนึงครับ เขาเรียกว่าเป็น bronze elite แล้วกันคือไม่ไปหน้ามาหลังเลยด้วยความที่เราจบปริญญาโทเราเป็นนายตำรวจเรารู้สึกไม่เชื่อใคร จนกระทั่ง วันหนึ่งครับ ผมรู้จักไดมอนด์อ้อเนาะน้องอ้อเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจนี้อยู่แล้ว เราก็เห็นเขาตั้งแต่แบบ มีรายได้ 70,000 บาทเข้าใจไหมครับ 70,000 บาทเรารู้อยู่แล้วว่าน้องคนนี้มีรายได้ 70,000 บาท จนกระทั่งเวลาผ่านไปแบบแค่ปีเดียวนะเขาจาก 70,000 กระโดดมาเป็นแสนแสนกว่า 200,000 เขาเป็น diamond รับรายได้ 440,000 บาทต่อเดือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้หนูเล็กอะเรารู้สึกว่าแม่งได้คนเดียวของมึงหรือเปล่าวะเราคิดแบบนี้แต่พอเห็นอ้อคือมันเห็นคาตาครับว่าน้องคนนี้มันได้ 70,000 แล้วมันได้ 400,000 อะมันเลยทำให้เราเกิดความเชื่ออย่างแบบเฮ้ยมันได้จริงว่ะ ก็เลยแบบอุ๊ยอยากได้แบบนี้ทำไงวะผมก็เมื่อก่อนไม่เคยอยากจะคุยกับ upline เลยไม่เคยอยากคุยเลยครับเพราะคุยแล้วเดี๋ยวแม่งให้กูทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยไม่อยากคุยหรอกอะไรแต่พอเราอยากได้อะ โทรหาน้องอ้อทันทีเลยบอกว่า ขอไปคุยด้วยหน่อยอยากได้แบบนี้ขอไปคุยด้วยหน่อยอยากได้แบบนี้ นะครับก็ได้เจอแล้วก็คุยวางแผนกันนะครับจนพอคุยและวางแผนเราจะเอาจริงนะครับก็ทำให้ผมใช้เวลาแค่3 เดือนนะครับก็มาเป็นตำแหน่งแพลตินัมซึ่งรับรายได้สูงสุดเนี่ย 50,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับแล้วก็ เราก็ ทำอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องตลอด เพราะเราเข้าทุกฟังก์ชันเข้าทุกระบบอะครับคือความเชื่อเรามันมากพอ ผมไม่ได้เชื่อด้วยอารมณ์นะครับแต่ผมใช้ความเชื่อด้วยเหตุผลว่า เฮ้ยมันได้แบบนี้แล้วธุรกิจนี้มันแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อแค่เดือนละพันอะ ไม่ซื้อที่นี่ก็ซื้อที่อื่นอยู่ดี คือมันไม่มีอะไรจะเสีย แล้วผมเป็นคนที่เคยลงทุนนะครับ ไอ้ลงทุนที่นี่อ่ะเราโอ้ยลงทุนแค่นี้สบายมากลงทุนที่อื่นเจ๊งมาแล้ว ยังไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย เราก็มีความเชื่อพวกนี้ครับว่าเราเห็นรุ่นพี่สำเร็จเราก็เฮ้ยวันหนึ่งเราก็เป็นเหมือนเขาวันหนึ่งเราก็เป็นเหมือนเขาก็ตัดสินใจทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งล่าสุดก็เป็นตำแหน่งเรียกว่าเพอร์ซึ่งรับรายได้ 66,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับจากเรียกว่า Quick Start Project ของทีมเราเลยนะครับนี่ คือผลลัพธ์ของ Quick Start Project เลยนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับได้ท่องเที่ยวนะครับในธุรกิจนี้เมื่อก่อนเป็นไงครับเป็นนายตำรวจไปบางแสนโอ้ย ชุดว่ายน้ำยังไม่มีเลยต้องใส่ผ้าขาวม้าเล่นชายหาดเนี่ยนะครับ พอทำ Success More เป็นไงครับล่องเรือสำราญโอ้โห ขนาดเท่าตึก16ชั้นน่ะยังกับห้างเซ็นทรัล3ห้างลอยน้ำอ่ะ วันไปเนี่ย ผมแชร์เนาะผมซื้อยาแก้เมาไปด้วยผมนึกว่าเหมือนจะเหมือนเรือที่คลองแสนแสบโคงเคงโคงเคงแล้วเมาอ่ะไม่รู้เรื่องเลยคือเข้าไป มันไม่รู้เรื่องเลยว่าเราอยู่บนน้ำนะครับสุดยอดมากๆเลยครับสิ่งที่ผมได้ในธุรกิจนี้นะครับและแบบนี้ครับเราได้เที่ยวกับทีมอะครับ เที่ยวกับทีมงานเที่ยวกับคนที่ทำงานร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่อ๊อฟพี่หน่อย น้องอ้ออย่างเงี้ยครับคือมันมีความสุขอะครับถ้าเราไปคนเดียวโอเคมันอาจจะแบบ มองซ้ายมองขวาไม่รู้จักใครอะแต่นี่เรา คือแบบโอ้โหกินกันทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ครับนี่คือสิ่งที่ได้จากการทำธุรกิจนี้แต่ นั่นคือผลลัพธ์ที่เราได้แต่เส้นทางที่เราทำมาครับมันมีอยู่แล้วครับที่ไปชวนเพื่อน ไม่เอามึงจะไปยุ่งกับกูโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายผมเจอมาหมดครับกับคำดูถูกคำปฏิเสธ และที่เขาพูดอยู่เสมอนะครับนั่งตะแคงข้างทำปากแบะๆเราเคยได้ยินแต่คนอื่นพูดใช่ไหมครับผมก็เจอไม่ใช่ไม่เจอ มีรูปยืนยันด้วยครับ ไปคุยกับเพื่อนครับนั่งตะแคงข้างทำปากแบะๆ แต่เรา ถามว่าเราแคร์อะไรครับเราสนใจเขาไหม เราแคร์อะไรเราแคร์ความฝันเขาหรือเราแคร์ตัวเขาหรือเราแคร์ความฝันของเราผมมาแคร์ความฝันตัวเองฝันที่เราอยากจะให้แบบนั้นไม่สนใจครับ แบบนี้เจอเยอะมากครับแต่ไม่สนใจนี่คือเพื่อนกันนะแชร์ได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเกิดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นสิ่งที่ผมทำนะครับ เรามี upline เรามีผู้นำของเรา ผมนะครับโทรมีปัญหาโทรคือผมจะไม่ปล่อยปัญหาให้มันเก็บไว้ครับโทรวันหนึ่งดูสิครับเนี่ยวันเสาร์ก็โทรวันอาทิตย์ก็โทรโทรถี่มากๆนะครับบางทีโทร30นาทีชั่วโมงหนึ่ง เพราะอะไรเรายังไม่รู้เราเป็นเด็กใหม่ในธุรกิจ เราไม่เข้าใจเราก็ต้องปรึกษาคนที่เข้าใจและโชคดีที่แบบทีมเราอะครับมีผู้นำที่มีความเข้าใจในธุรกิจและก็เป็นผลลัพธ์ของธุรกิจแล้วเขาส่งต่อความเชื่อแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดพี่เดียวทำได้พี่เดียวทำได้พี่เดียวเจอใครก็พี่เดียวทำได้ไม่มีใครบอกแล้วมึงทำไม่ได้หรอก ไม่มีใครบอกครับมีแต่บอกเราทำได้เห็นไหมครับ เรามี upline เป็น GPS นำทางให้เรา อย่าไปคิดเองอย่าไปทำเองผมเคยมาแล้วครับย่ำบอลอยู่ 8-9 เดือนคิดเองทำเองวันนี้เปิด GPS ครับจิ้มเลยครับเนี่ย GPS มีตั้งหลายตัว <laughs> หลายคนนะครับจิ้มเลยนะครับแล้วบอกเลยครับคุยกับผู้นำให้เขาเป็น GPS นำทางแล้วก็ทำตามระบบของเรานะครับเราก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้นะครับ หลังจากนั้นครับเรามีเชื่อ upline ต้องเชื่อแบบ 100% และอย่าลืมด้วยนะครับสินค้าครับ เราเคยใช้กับตัวเองจริงๆจังๆบ้างไหมครับ เราต้องใช้ให้เราเกิดความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ครับ เนี่ยครับปีหนึ่งมันเปลี่ยนไปมากเลยนะอุ้ยจากหน้าโจรแบบโอเคถึงจะตอนนี้จะไม่เหมือนณเดชน์แต่ว่ามันก็สภาพดูดีขึ้นเยอะนะครับเห็นไหมครับคือผมเชื่อ upline แล้วก็เชื่อสินค้าเชื่อแบบใช้แบบโอ้จนเราเกิดผลลัพธ์ของเราเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำอยู่เสมอคือ เรื่องของการเรียนรู้ครับ อยากรู้อ่ะ เนี่ยแทบจะไม่มีที่ยืนน่ะต้องไปแอบถ่ายวิดีโอแบบเนี้ยแล้วทำสิ่งนี้ตลอดครับชอบเรียนรู้เพราะอะไรครับ ไม่ว่าจะอาชีพ ไม่ว่าจะธุรกิจนี้หรืออาชีพไหนก็ช่างนะครับ การที่เรามีความรู้มากในงานนั้นๆจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในงานนั้นผมเชื่อแบบนี้เพราะกว่าที่ผมจะเป็นนายตำรวจได้ ผมก็ต้องขวนขวายหาความรู้เยอะแยะมากมายกว่าเราจะคือเรียกว่าขึ้นมาเพื่อที่จะแตกต่างจากคนอื่นในธุรกิจนี้เหมือนกันครับถ้าเรารู้น้อย แล้ววันหนึ่งเราไปเจอใครสักคนหนึ่ง เราช่วยเขาไม่ได้ครับ ธุรกิจเราก็ไม่โตวันนี้เราจะต้องใส่ความรู้ให้ตัวเองเราต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองครับสิ่งไหนที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำ ไม่เคยครับไม่เคยออกหน้ากล้องไม่เคยไลฟ์สดทำไม่เป็นก็ต้องยอมทำครับไม่เคยพูดก็ต้องพูดเพราะ เราอยากประสบความสำเร็จเราอยากประสบความสำเร็จเพราะเป้าหมายเรามันชัดในธุรกิจนี้นะครับ เรียนจนกระทั่งเราสามารถที่จะสอนต่อได้ เรียนจนเราสอนต่อได้เพราะอะไรครับเพราะวันนี้เราไปชวนคนมา เขาอยากประสบความสำเร็จไหมครับเขาอยากประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่แบบ เข้ามาแล้วไม่พัฒนาเราจะไปสอนเขาได้ไหมมันก็ไม่ได้อีกครับถ้าเราเขาสอนเขาไม่ได้เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จเขาไม่ประสบความสำเร็จเราก็ไม่ประสบความสำเร็จ ผมว่าธุรกิจนี้ คือเมื่อก่อนผมฟัง upline พูดเนาะทุกคนพูดบอกทีมชนะเราชนะช่วยเขาให้สำเร็จเราก็คิดในใจแม่งโลกสวยชิบหายพวกนี้ นะ แต่พอถึงคือตอนนั้นเราแค่แบบเขาเรียก เราแค่ได้ยินได้ฟังแต่เราเข้าไม่ถึง แต่พอถึงวันเวลาของเราครับขอให้เราอยู่ในระบบนานๆเราจะเข้าถึงแบบนี้ครับว่า ถ้าเราช่วยเขาให้ประสบความสำเร็จนี่มันเรื่องจริงนะครับ เนี่ยผมอยากแชร์นี้วันนี้ผมเป็น Pearl ละ 66,000 มันอาจจะ โอเคดีใจครับแต่มันไม่ว้าวมากหรอกครับคือชีวิตเราก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากขนาดนั้นแต่วันนี้ครับ น้องคนนี้ครับ เป็นน้องที่ยืนขายของแบบนี้มาเป็น10 ปีอะแล้วเป็นกระดูกทับเส้นนะครับ ทำงานไม่ได้มา8 เดือนไม่มีรายได้มา8 เดือนเงินเก็บร่อยหรอลงทุกวันทุกวันทุกวันเดินไม่ได้นะครับต้องนอนอยู่บ้านเฉยๆเดินได้ไม่ไกลมาก เขาจะไปทำงานอะไรได้ครับชีวิต มีใครเอาโอกาสไปให้เขาไหมครับมีใครอยากจ้างงานเขาไหมครับเขาเดินไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไม่มี แต่ธุรกิจนี้ครับ ธุรกิจเราอะครับมันสามารถทำได้ โดยเฉพาะยุคปัจจุบันระบบของเราพร้อมมาก ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นทีมเราปรับเปลี่ยนแปลงเร็วมาก น้องเขาทำระบบ ของเราเนี่ยครับ Quick Start Project นะครับ เดือนที่แล้วนะครับน้องรับรายได้ 23,000 บาทจากที่ไม่มีรายได้มา8 เดือน ในงานประจำของเขาเลย ชีวิตเขาเป็นยังไงครับ โหเขาแบบ คือเขาดีใจมากคือเขารอดอ่ะเรารู้สึกแบบเฮ้ย เนี่ย วันนี้เราเข้าถึงว่าเฮ้ยคุณค่าของเราอ่ะเรามีคุณค่าต่อคนอื่นจริงๆนะครับ และสิ่งที่ผมว่าธุรกิจนี้มันสวยงามไม่ใช่การได้ไปล่องรีสอร์ทฟรีกับ Diamond อนะ <laughs> แต่มันคือเรื่องราวของว่าวันนี้ครับเรามีความสุขทุกขณะที่เราอยู่ในธุรกิจนี้ถ้าเราคิดถึง ตัวเราคิดถึงคนอื่นเยอะๆนะครับเราจะมีความสุขและทีมเราครับเป็นทีมที่มีความสุขนะครับเราทำงานเป็นทีมช่วยกันเป็นทีมวันนี้ครับมันเป็นความสุขระหว่างทางที่ผมว่าตัวผมนะคนอื่นผมไม่รู้แต่ตัวผมเนี่ยในงานประจำคือมันหายากไอ้ความสุขระหว่างทางแบบนี้แต่ในธุรกิจนี้ให้เราได้แบบนี้ครับเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกัน ใช้ชีวิตแบบนี้ครับเรามีความสุขทุกขณะในการโฟกัสลงมือทำนะครับนี่ก็คือ เขาเรียกว่าผมก็ ไม่ได้มีอะไรมากครับผมมีอยู่อย่างหนึ่งคือผมมีความเชื่อในธุรกิจนี้และผมเชื่ออย่างสุดติ่งว่าผมเป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจนี้ ผมเชื่อมาโดยตลอด มันอาจจะเร็วบ้างช้าบ้างบางจังหวะแต่เราก็ยังคงเชื่อ และเชื่อที่สองคือครับผมเชื่อทีมครับ ทีมทำอะไรทีมไปทิศทางไหน อาจจะเถียงอาจจะถามบ้างแต่ก็คือสุดท้ายก็เชื่อและทำตามทีมนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อมั่น นะครับว่าวันนี้ครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้เก่งไม่เคยทำในธุรกิจนี้มาก่อนก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นระดับต้นๆนะครับตอนนี้แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตผมก็สามารถเป็นคนหนึ่งที่เป็นไดมอนด์ได้เหมือนกันและผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับ ที่ยังยืนหยัดนะครับอดทนต่อเป้าหมายของเราก็สามารถประสบความสำเร็จเป็นไดมอนด์และประสบความสำเร็จมากกว่าได้ทุกคนครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ แชร์เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติเชิญมานะครับก็แบ่งปันเท่านี้ครับสวัสดีครับ